แนวทางปฏิบัติ การกำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอการกำหนดผลงาน การระบุคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ หรือยี่ห้อของพัสดุ และการพิจารณาคุณสมบัติผู้ยื่นข้อเสนอของหน่วยงานของรัฐ กรณีการกำหนดสิ่งที่ไม่ใช่สาระสำคัญ
ว สองหนึ่งสี่
งานจ้างก่อสร้างที่มีวงเงินตั้งแต่ หนึ่งล้านบาทขึ้นไป ผู้ยื่นข้อเสนอต้องเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ห้ามไม่ให้กำหนดเงื่อนไขของผู้ยื่นข้อเสนอดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องเป็นนิติบุคคลที่มีผลประกอบการเป็นกำไร สอง ต้องยื่นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรม ตั้งแต่ขณะเข้าเสนอราคา สาม ต้องเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือต้องมีหนังสือแต่งตั้งตัวแทนจำหน่าย หนังสือรับรองอะไหล่จากผู้ผลิต หรือตัวแทนจำหน่าย การกำหนดผลงานหากมีความจำเป็นให้กำหนดผลงานได้ไม่เกินร้อยละห้าสิบของวงเงินงบประมาณ หรือวงเงินที่ประมาณการที่จะจ้างก่อสร้างในครั้งนั้น การกำหนดรายการวัสดุ กรณีที่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือที่หน่วยงานอื่นของรัฐมีหน้าที่กำหนดไว้ ให้ระบุมาตรฐานนั้นได้ กรณียังไม่ได้กำหนดมาตรฐาน แต่มีความจำเป็นต้องใช้ และจำเป็นต้องระบุยี่ห้อวัสดุ ให้ระบุได้ แต่ต้องไม่น้อยกว่า สาม ยี่ห้อ หนึ่ง ห้ามกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จัดซื้อให้ใกล้เคียงกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง หรือของผู้ขายรายใดรายหนึ่ง สอง ห้ามกำหนดเจาะจงแหล่งประเทศผู้ผลิต ถ้ามีความจำเป็นต้องกำหนด ให้กำหนดว่าต้องได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายจากผู้ผลิต หรือตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย โดยให้ยื่นขณะเข้าเสนอราคา และ สาม ห้ามกำหนดผลงานในงานซื้อหรืองานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้าง หากมีความจำเป็นให้กำหนดได้ไม่เกินร้อยละห้าสิบของวงเงินงบประมาณ หรือวงเงินที่ประมาณการที่จะจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้น กรณีที่ไม่ถือว่าเป็นสาระสำคัญในการพิจารณาคุณสมบัติ หนึ่ง ไม่รับรองสำเนาถูกต้องในหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล ใบแสดงการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนบริษัท ใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และหนังสือรับรองผลงาน สอง ไม่ติดอากรสแตมป์ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในเอกสารประกวดราคา หรือหนังสือเชิญชวน รวมไปถึงเอกสารหลักฐานอื่นๆ และ สาม กรณีที่หน่วยงานกำหนดให้ยื่นบัญชีผู้มีอำนาจควบคุม แต่ผู้ยื่นข้อเสนอไม่ยื่น เนื่องจากไม่มีผู้มีอำนาจควบคุม ไม่ผิดเงื่อนไขตามที่หน่วยงานกำหนด